ซุปตาร์หนุ่มอวดภาพเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว คู่แฟนสาว ถึงตอนนี้เป็นสามีภรรยากันแล้ว เป็นอีกหนึ่งครอบครัวขวัญใจของแฟนคลับทั่วทั้งประเทศสำหรับครอบครัวของนักร้องนักแสดงหนุ่มบีม กวี และภรรยาสาว ออย อภิพร ซึ่งในตอนนี้ทั้งคู่ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสี่แล้ว และลูกชายฝาแฝดสุดน่ารักอย่างน้องพี น้องที กำลังอยู่ในช่วงวัยน่ารัก ช่วยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงน้องอีกสองคนได้แล้ว ล่าสุด สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บีม กวีได้โพสต์ภาพเมื่อ สิบหก ปีที่ผ่านมาคู่กับออย โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า รูปตอนเป็นเด็ก ยี่สิบหก ขวบ